ผมคิดว่าที่กระทรวงการคลังใช้เนี่ยไม่ใช่ AI หรอกครับ มันกระจอกกว่านั้น ถ้าเป็น AI ของแท้เนี่ยมันจะต้อง คิดเองเป็นว่าใครเป็นนักศึกษาใครเป็นเกษตรกร ไม่ใช่ลงข้อมูลมั่วๆมาแบบนี้ ฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปหาทีม AI ใหม่มาเขียนครับ แบบนี้เดือดร้อนครับ แล้วก็อย่าเอา AI เป็นแพะนะครับ คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคนเขียนโปรแกรม คนดูแลโครงการ เห็นไหมครับประชาชนไปถามที่กระทรวงการคลังเมื่อวาน ปิดประตูไล่ทำไมครับ ปิดประตูไล่ทำไม อันนี้สำคัญนะครับ มันสะเทือนอารมณ์คนไทยทั้งประเทศนะครับ
ยังคงมีรายจ่ายเดินต่อไปอยู่ทุกวันทุกวันนะคะในเรื่องของค่าเช่าหรือเงินกู้รายวันก็ยังมีอยู่นะคะลูกยังต้องกินนมคุณพ่อคุณแม่ยังเจ็บป่วยนะคะทุกคนต้องการหวังเงินเยียวยาตรงนี้นะคะเมื่อถึงกำหนดที่ทางภาครัฐจะโอนเงินเข้ามาให้ทุกคนเฝ้ารอนะคะทุกคนเฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อว่าเงิน 5,000 บาทอาจจะดูน้อยนิดสำหรับหลายๆท่านนะคะแต่สำหรับช่างผมของพวกเราเนี่ยช่วงที่ปิดทำการเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยนะคะเรารอเราเฝ้ารอแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาปุ๊บเรา search เราเข้าไปดูเงินไม่เข้าบัญชีนะคะพรุ่งนี้เราจะทำยังไงกันต่อไปเราเฝ้ารอรอบที่2รอบที่2ก็ไม่ได้อีกไม่ได้ยังไม่เป็นไรเรายังมีความหวังแต่ท่านตัดสิทธิ์เราเลยเมื่อตัดสิทธิ์แล้วโอเคถ้ามันตรงเรายังเข้าใจแต่บังเอิญว่าการตัดสิทธิ์นั้นท่านบอกว่าเราเป็นเกษตรกรซึ่งเราตัดผมมาเป็น10ปี20ปีจับกรรไกรจับปัตตาเลี่ยนแต่ท่านบอกว่าเราเป็นเกษตรกรได้อย่างไรท่านเอาอะไรมาตรวจสอบเรานะคะบางคนอายุ40ปีท่านบอกว่าเราเป็นนักศึกษาซึ่งอายุ40ปีนะคะเป็นช่างผม20ปีแต่บอกเป็นนักศึกษาตรงนั้นคือมันไม่ใช่
ของทาง พี่น้องที่ยังเดือดร้อนเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ นำมาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เราก็จะเร่งรีบดำเนินการทำเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ต้องเอามากราบเรียนเพราะว่าแต่ละเรื่องนะคือมันก็อาจจะมีกติกาของมันอยู่ แต่ถ้าเกิดกติกาไหนมันไม่เป็นธรรมเนี่ยเราก็ต้องเสนอแนะ ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปปรับนะครับ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คนอาจจะไม่ได้เคยตั้งตัวมาก่อนนะเราเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดมันปล่อยไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีทิศทางเนี่ยทุกคนจะลำบากหมด แม้กระทั่งคนกลุ่มนโยบายก็จะลำบาก พวกเราก็จะลำบาก ทุกคนกระทบหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเร่งรีบในการดำเนินการ